เชอรี่ ฉันขอบใจแกมากเลยนะ
ตัวเอง มาแล้วเหรอ
โอ๊ยพี่เดีย ฉันขอโทษนะพี่ พี่เดีย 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 เปิดประตูก่อน
แก วันเนี้ยเจ้านายสั่งงานฉันเยอะมากเลยอ่ะ ฉันอ่ะอยากจะลาออกจริงๆเลย
ฉันก็ไม่ต่างจากแกหรอก ใครใช้ให้เราไปเป็นลูกน้องเขาวะ ทนทนทำไปก่อนเถอะแก เดี๋ยวนี้งานก็ยิ่งหายากๆอยู่ด้วย
อืมอืม ว่าแต่ แกกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันนั่งรถกลับอะแก
แกกลับพร้อมกับฉันไหม วันเนี้ย ผัวฉันมารับค่ะ
แกนี่ก็แรดเหมือนกันนะเนี่ย แต่เอาจริงๆนะ ฉันก็อิจฉาแกจังเลยอะ แฟนฉันนะไม่เคยมารับฉันเลยอะ
เจอ พี่มารับแล้วจ้ะ กลับกันเถอะ แล้วนี่เพื่อนเชอเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ พี่ตาลคะ นี่นุ้ยนะคะเพื่อนสนิทเชอเอง
ยินดีที่เรารู้จักนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เออนี่ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
เออเออฉันลืมบอกแกเลย นี่พี่ตาล
แหมเชอรี่ แฟนแกเนี่ยหล่อมากเลยนะ แกมีแฟนหล่อๆแบบนี้แกไม่คิดจะแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างเหรอ
แหมแกก็ฉันก็กำลังจะแนะนำอยู่นี่ไง อืมฉันกลับก่อนนะ
จ้าเพื่อนรัก แฟนเชอรี่นี่ มันก็หล่อน่ากินดีนะ เชอรี่ แกช่วยฉันด้วยนะ ถ้าแกไม่ช่วยฉันนะฉันต้องตายแน่ๆเลยอะแก เชอรี่แกช่วยฉันด้วยนะ
นุ้ย แกลุกขึ้นมานั่งก่อน แกมีเรื่องอะไรอ่ะบอกฉันได้นะ ถ้าเรื่องไหนฉันช่วยได้ฉันช่วยแกแน่นอน นุ้ยแขนแกไปโดนอะไรมาเนี่ย
คือ
แกรีบบอกฉันมาสิ นี่ฉันเป็นเพื่อนสนิทแกนะ
พี่เดียเขาตีฉันอีกแล้วอะแก
ทำไมหรอแก
แกก็รู้ ว่าพี่เดียเขาอยากมีลูกมาก แต่พี่เดียทั้งติดเหล้า ติดบุหรี่ ทำงานดึกดึกดื่นดื่น ฉันว่านะ น้ำเชื่อพี่เดียเขาต้องไม่แข็งแรงแน่ๆเลย ทุกครั้งที่มีอะไรกันอะฉันก็ท้องให้เขาไม่ได้ พอฉันท้องให้เขาไม่ได้เขาก็ตบตีฉันนะแก ต่อไปอะ ถ้าฉันมีลูกไม่ได้ เขาต้องไล่ฉันออกจากบ้านแน่ๆเลยอะ ถ้าฉันออกจากบ้านเขาไปนะ ฉันต้องกลับไปใช้ชีวิตจนๆแบบเดิม อย่างนั้นฉันยอมตายดีกว่า เชอรี่แกต้องช่วยฉันด้วยนะ
แล้วแกจะให้ฉันช่วยแกยังไง
แกก็ เอาพี่ตาลให้ฉันยืมได้ไหม ถ้าฉันท้องเนี่ยเดี๋ยวฉันคืนพี่ตาลให้กับแก
นี่แกจะบ้าเหรอ เรื่องแบบนั้นใครเขาจะทำกันได้อะ
เชอรี่ ฉันขอโทษนะแก ฉันไม่ทันได้คิดให้ดีก่อนอะ แต่ถ้าฉันท้องไม่ได้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะแก ฉันก็เลยขอยืมพี่ตาลจากแกฉันขอโทษนะ โอ๊ยพี่เดีย ฉันขอโทษนะพี่ พี่เดีย พี่เดีย พี่เดียเปิดประตูก่อน พี่เดีย
มีอะไรเหรอเชอ
เปล่าหรอกค่ะ หนูแค่ฝันร้ายน่ะ พี่นอนต่อเถอะค่ะ
อืม รีบนอนเถอะ
อย่างนั้นฉันยอมตายดีกว่า
นุ้ย ฉันช่วยแกก็ได้
จริงเหรอ
ฉันขอบคุณแกมากๆเลยนะเชอรี่ พี่ตาลคะ หนูว่าเรามาลองอะไรใหม่ๆกันดูไหมคะ พี่ว่าไงคะ
ลองอะไรใหม่ๆเหรอ มาสิ
ตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมกัน เดี๋ยวหนูจะเอาผ้าปิดตาพี่ แล้วพี่ห้ามเอาผ้าออกนะ
โอเคครับ
หนูออกไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ พี่ห้ามแอบดูนะ
ได้สิ เร็วๆหน่อยนะ อย่าให้พี่รอนาน พี่ทนไม่ไหวแล้ว
เชอรี่ ฉันขอบใจแกมากเลยนะ
ตัวเอง มาแล้วเหรอ เขารอทนไม่ไหวแล้วนะ ตัวเอง ตัวเองทำไมมือนุ่มๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรอ อ้วนขึ้นด้วย แบบนี้พี่ต้องขยันทำการบ้านแล้วแหละ เฮ้ย นุ้ย
พี่ตาล
ทำไมเป็นเธอ แล้วเชออยู่ไหน
พี่ตาล พี่ช่วยหนูหน่อยเถอะนะ นะ หนูขอร้องอ่ะ
นี่มันบ้าไปแล้ว เธอออกไปจากห้องพี่เลยนะ
พี่ตาล หนูอ่ะคุยกับเชอรี่แล้ว เชอรี่อ่ะเขายอมให้หนูเนี่ยยืมพี่ พี่ช่วยทำให้หนูท้องนะ นะพี่ พี่ช่วยหนูหน่อยนะ
เออ พี่
เชอรี่ คือ แก แกช่วยฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ นะแกนะ แกช่วยฉันหน่อยนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย ตอนเนี้ยฉันเริ่มจะไม่รู้แล้วว่าฉันหรือแกใครกันแน่ที่เป็นเมียพี่ตาล และอีกอย่าง ถ้าพี่ตาลแกรู้ แล้วฉันจะทำยังไง
เชอรี่ แกช่วยฉันครั้งสุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้ยังไม่ติดอ่ะ ฉันจะถือว่ามันเป็นโชคไม่ดีของฉัน ฉันก็คงต้องยอมจริงๆ นะ แกช่วยฉันอีกครั้งหนึ่งนะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะนี่พวกแกทำอะไรกันน่ะทำไมพวกแกทำกับฉันแบบนี้
ทำไมงั้นเหรอ ก็เธอเองไม่ใช่เหรอ ที่ส่งพี่ให้เพื่อนรักเธอกับมือ แล้วตอนเนี้ยจะมาโวยวายทำไม
นี่ นี่พี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ ทำไมพวกแกทำกับฉันแบบนี้อะ
ก็เพราะว่าฉันเด็ดกว่าแกไง พี่ตาลเขาถึงได้เลือกฉัน ไม่ได้เลือกแก
มาเนี่ย ไปซะ